โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูกรุน้ำหอม Creed จี เอ ที ของผมนะครับ ก็ผมจะมีเป็นขวดร้อยกับ เป็นขวดร้อยนะครับ กับขวด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ครับผมจะมีประมาณนี้นะ ก็ ที่ผมมีเนี่ยก็จะมี batch อันนี้ก่อนนะครับ สิบเจ็ด บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็ เขียวเขียวมากนะ แต่ว่า กลิ่น ambergris เนี่ยไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำได้นะกลิ่น ambergris จะไม่ค่อยชัด แต่ว่า กลิ่นเขียวเนี่ยจะมาเยอะอยู่ในช่วงแรกนะครับ แล้วก็กลิ่นกลางกับกลิ่นท้ายเนี่ยคล้ายๆพวก ตัว batch ใหม่ๆเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้ผมเป็น สิบเจ็ด คิว ศูนย์ หนึ่ง นะ สิบเจ็ด คิว ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็ จะมีความเขียวที่ไม่ได้เขียวมากตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ กลิ่นตัว ambergris เนี่ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ มันจะเป็นความ balance นะ แต่ว่าผมว่าตัวนี้ balance ที่สุดใน จี เอ ที ที่ผมมีละ มันจะมีความแบบกำลังดีทุกอันนะ ไม่ได้เด่นอะไรหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะ อันนี้ก็จะ สิบเก้า สิบเก้า V สิบเก้า ยู ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สิบเก้า ยู ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็จริงๆคล้ายกับ สิบ สิบเจ็ด เมื่อกี้นะ ก็ balance เหมือนกันไม่ได้มีอะไรเด่นนะครับ ผมก็ เฉยๆนะ ความ balance ของมันเนี่ยผมเฉยๆ แต่ผมกลับชอบ ตัวปีเก่าๆ เพราะว่าปีเก่าๆมันจะมีความเค็มนะครับ เค็มของตัว ambergris ที่ผมรู้สึกว่าความเค็มเนี่ยมันเป็นเค็มมหาเสน่ห์นะครับ ซึ่ง ตัวของปี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอะไรเนี่ย ของผมมี สิบ สิบเจ็ด บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สิบเจ็ด บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยผมว่ามันเหมือนกับตัว สิบเจ็ด นี้เลยนะ ความ balance เนี่ยจะคล้ายๆกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวนี้ อันนี้เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด คิว ศูนย์ หนึ่ง สิบเจ็ด คิว ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็เค็มนิดนึงนะ แต่ว่าเขียวเนี่ยเขียวมาก อันนี้เขียวมาก เป็นแบรนด์ที่แบบ เขียวกว่าเพื่อนๆเลยอะแต่ว่าพอกลิ่นกลางกับกลิ่นท้ายเนี่ยไม่ต่างกันเยอะ แล้วก็ ambergris เนี่ยยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะ ผมว่ามันเน้นเขียวไปหน่อยตัวนี้นะ จริงๆอะผมเคยมี สิบ สิบเจ็ดอ่า สิบเจ็ด ยู ศูนย์ หนึ่ง มั้ง แต่ว่าขายไปแล้วเสียดายมากเลย คือแบบ หาซื้อไม่ได้แล้วนะตอนนี้คือแบบใครที่มีขวด หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเก็บไว้ให้แน่นเลยนะ ผมรู้สึกว่าหลังจากนี้มันจะหาซื้อยากมาก แล้วก็มีก็ เก็บไว้เลยอะเก็บเข้าตู้ไปเลยอะคือแบบ หายากอะ ขายตอนนี้คือคงแพงมากครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เก็บแน่นๆเลย แล้วก็ ราคาตอนนี้เนี่ยอาจจะอัพไปเยอะละ เพราะว่ามันหาค่อนข้างยากนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ ตัวที่ผมชอบสุดนะที่ผมมีนะก็คือ batch นี้ครับ นี่ นี่เป็น batch ที่ผมได้มาละไม่เต็มขวดเลยนะ ก็ ราคาก็ราคาดีอยู่นะครับ ที่ผมได้มาเนี่ยเป็น เห็นไหม สิบสี่ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง สิบสี่ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยโอ้เป็น batch ที่ผมชอบที่สุดเพราะว่า เขียวตอนแรกไม่เยอะนะแล้วก็กลิ่น ambergris ตอนท้ายนี่คือแบบโหมันเค็มแบบคือมันเค็มยิ่งกว่า Creed Millesime Imperial ตัวนั้นนะคือแบบเค็มเค็มแตงโมจิ้มเกลือพวกนั้นเค็มทะเลถูกไหม แต่ตัวนี้มันจะเป็นเค็มแบบเค็มเค็มเค็มเขียวเขียวแต่ว่าเด่นความเค็มเนี่ยผมชอบมากคือเป็นกลิ่นที่ใส่แล้วแบบเซ็กซี่มากคือ ambergris อ่ะผมว่านะมันจะทำให้น้ำหอมยิ่งติดทนนานไปอีกนะครับตัวนี้ผิวผมเนี่ยเหมือน longevity เนี่ยจะดีที่สุดเลยก็คือ สิบสี่ ชั่วโมงเลย สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงเลยใส่ตั้งแต่เช้านะ กลับมาสี่ทุ่มเนี่ยยังได้กลิ่นอยู่เลยอะตัวเนี้ยคือผมว่าคุ้มมากนะครับ ส่วนจริงๆมันจะมี batch Creed ที่เก่ากว่านี้นะเอ้ยจริงๆมันมีไซส์ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ด้วยนะซึ่ง เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยจะเป็น batch ที่แบบ เก่ามากอะที่ที่ผมเคยเห็นจะเป็น batch เลข สิบสี่ สิบสี่ ลงไปเนี่ยอ่านั้นจะเป็นขวดอีกแบบหนึ่งจะเป็น อ่า สีใสนะน้ำมันจะน้ำใสๆแล้วก็ ตัวขวดมันจะ โปร่งๆใสๆแล้วก็มันจะไม่เป็นขวดสีดำแบบเนี้ยแต่ว่าอันนั้นผมยังไม่ได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของอะคือแบบพอผมจะ F ทีไรก็คือ คนแย่ง F กันไปตลอดอย่างเงี้ยก็คือ F ไม่เคยทันเลยอะ ก็เลยได้แต่สะสมพวกขวดสีดำๆอย่างเงี้ยเอานะครับซึ่งเนี่ยถ้าเราดูตัวตรงตรงฝานี้นะนะครับตรงฝาเนี่ยถ้าเป็น batch ที่เก่ากว่านี้นะมันฝามันจะ มันจะมีการสกรีนคำว่า Creed ตรงเนี้ยแล้วก็ตัวฝาเนี่ยจริงๆ มันจะเป็นฝาที่แบบตัวฐานเนี่ยค่อนข้างยกสูงขึ้นมานะครับ เนี่ยตัวนี้อันนี้คือของจริงเนาะของจริงก็เราก็จะเช็คที่ ตัววงแหวนข้างในนะครับ ก็ใส่ได้เนาะ ซึ่งฝาแต่ละอันเนี้ยเหมือนกันหมดเลยนะ ปี สิบเจ็ดเนี่ยเหมือนกันเลย ฝาก็จะเนี่ยไม่มีการสลัก Creed เนาะ ส่วนปีใหม่ก็เหมือนกันนะครับปีใหม่ๆก็ ฝาก็จะ เนี่ยไม่มีการสลัก Creed แล้วก็ฝาก็เป็นเหมือนพวก ปี สิบเจ็ด แล้วก็ สิบสี่ ที่ผมมีนะครับก็ ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับได้จับจอง Creed ไซส์ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ที่เป็นขวดใสนะผมจะมารีวิว อีกทีแล้วกันนะครับว่าแนวกลิ่นมันจะมีความต่างมากน้อยแค่ไหนกับ Creed จี เอ ที ที่ผมมีทั้งหมดเนาะเนี่ยแค่เอาจริงๆนะแค่ผมเห็น พวกเขาตั้งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ ผม คือแค่ผมเห็นแค่นี้นะ เนี่ย ผมรู้สึกว่าโอ้โหมัน โคตรมีความสุขอะ <laughs> แค่เห็นเฉยๆนะแต่แบบ ก็กว่าจะได้มาแต่ละขวดมันก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับปีใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ยากนะแต่ว่าปีเก่าๆเนี่ยปีแบบขวดหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยยากมากเนี่ยสามตัวเนี่ยนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ยยากมากแล้วก็คิดว่าน่าจะหาซื้อยากไปอีกสักพักใหญ่เลยแหละจนกว่าจะมี คนมาปล่อยหรือว่าจนกว่าจะมีการ pre-order ล็อตเก่าๆของบ้าน Creed ซึ่งตอนนี้เนี่ยหาซื้อยากมากนะครับก็ ใครมีเนี่ยถือว่าเป็น rare item เก็บไว้เลยนะนะครับอย่าปล่อยเลยนะครับ